ตอนนี้ใส่ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอกเราก็ ขี้วัวธรรมดานี่แหละครับ ขี้วัวธรรมดานี่ก็ดีประหยัดทำให้ดินร่วนซุย ข้อเสียมันก็คือ ถ้างัวไปกินหญ้าเนี่ย เศษหญ้าจะขึ้นบ่อย ดอกหญ้า แล้วจะได้ประโยชน์อย่างผักโหม
ผักโหมต้มกินได้รู้ <laughs> เอาออกมาเต้นนะ มันก็ดีไปอย่าง มันไม่กิน เสียหลาย
ใส่ปุ๋ยหลายอย่าง อันนี้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอครับ ดอกเข็มนี่เอาปุ๋ยสูตรเสมอใส่ละ เดี๋ยวก็ดอกเต็มเนี่ยเนาะ ระยะห่างพอดีเลย ลิ้นมังกรอีกฟากนี้เต็มหมดเลย เดี๋ยวกระถางใหม่มาก็ขยายลิ้นมังกรอีก วันนี้เราใส่ปุ๋ยทั้งปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับ สูตร 15 15 15 เร่งดอกเร่งต้น เร่งผล เร่งใบ ตัวนั้น ปุ๋ยคอก วันนี้ใช้ทั้งปุ๋ยคอกกับปุ๋ยวิทยาศาสตร์